สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Maxtime Channel กันเช่นเคยนะครับ ก็จะมารีวิวน้ำยา ขัดกระจกนะครับ กระจกที่มันมีคราบน้ำฝังแน่นนะครับ ติดกระจก เป็นเวลานานนะครับ ขัดเท่าไหร่ก็ไม่ออกนะครับพอดีผมได้น้ำยาตัวนี้มานะครับ สั่งซื้อจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ คิดว่าน่าสนใจดีนะครับ ก็นำมาใช้นะครับ แล้วก็จะบอกต่อนะครับว่าใช้ดียังไงนะครับ แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ มันก็มีพวกคู่มือนะครับ แล้วก็ จะมีอันนี้เป็นฟองน้ำนะครับ จะเป็นฟองน้ำ ที่เอาไว้สำหรับขัดนะครับทำความสะอาดภาชนะต่างๆนะครับ นี่นะครับตัวน้ำยานะครับ สั่งซื้อมา1กระปุกนะครับ กระปุกเล็ก เรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมแกะออกมาก่อน ก็เป็นภาษาไทยนะครับ จะมีพลาสติกหุ้มด้วยนะครับ บ้านใครนะครับที่มีในห้องน้ำนะครับ กระจกโดยเฉพาะกระจกบานเลื่อนนะครับ มันจะมีคราบน้ำที่เรามาเกิดจากการอาบน้ำแล้วก็น้ำกระเด็นติดที่กระจกนะครับ Molxy นะครับ เนี่ยอ่านว่า Molxy นะครับ ก็ขวด ขนาดกระทัดรัดนะครับ มีรายละเอียดการใช้งานนะครับ อยู่หลัง ขวดนะครับ นะเขาก็จะมีถุงมือมาให้ด้วยนะครับ เป็นถุงมือยางนะครับ ก็ป้องกัน การกัดมือนะครับ อ่านดูแล้วนะครับน้ำยานี้ค่อนข้างแรงนะครับ เขาบอกว่า อย่าให้ตกพื้นนะครับ หรือว่า อย่าให้ถูกพวกซีลยางนะครับ โดยเฉพาะซีลยางที่อยู่ตามขอบกระจกนะครับ อย่าให้โดนนะครับ ถ้าเกิด โดนก็อย่าทิ้งไว้นานนะครับ ให้รีบใช้น้ำล้างออกนะครับ ผมใส่ถุงมือก่อนนะครับ เพื่อป้องกันมือนะครับ ก็เขาให้มาสองข้างเลยนะครับ ส่วนฟองน้ำนะครับ ผมจะใช้ฟองน้ำ ง่ายๆครับ ก็คือใช้ฟองน้ำล้างจานเนี่ยนะครับ พอดีเขาไม่ได้ให้มานะครับ ก็เลยใช้ ฟองน้ำน่าจะล้างจานที่มีอยู่ในบ้านนะครับ มาดูกันชัดๆนะครับ Molxy นะครับ ผลิตภัณฑ์กำจัดคราบ สำหรับกำจัดคราบ น้ำที่ติดแน่นอยู่บนกระจกโดยเฉพาะนะครับ อันนี้เป็น สภาพของคราบน้ำที่ติดบนกระจกนะครับ จะเป็นกระจกบานเลื่อนในห้องน้ำนะครับ จะเป็นตู้อาบน้ำนะครับ เห็นไหมครับ คราบจะติดเยอะมากนะครับ ผมใช้แปรงครับ แล้วก็ใช้น้ำยา ล้างห้องน้ำขัดนะครับ ก็ไม่ออกครับ ทิ้งนานไปนะครับมันก็จะติดเป็นคราบฝังแน่นแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นด้านในนะครับ ลองใช้มือถูๆนะครับมันก็จะเป็น สักๆนะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ มันจะคล้ายๆแบบคราบหินปูนนะครับ เป็นคราบน้ำที่ฝังแน่นมากเลยนะครับ เอาละครับเราลองมาใช้น้ำยาตัวนี้กันดีกว่านะครับ ก็เปิดฝาออกมานะครับ ก็เทน้ำยานะครับลงบน ฟองน้ำเลยนะครับ แล้วก็ถูๆครับ เดี๋ยวเราดูประสิทธิภาพในการกำจัดคราบกันนะครับ ก็เริ่มสังเกตเห็นความใสแล้วนะครับ ก็ถูๆแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าคราบมันจะหลุดออกทีเดียวนะครับ ก็อาจจะใช้แรงนิดนึงนะครับแล้วก็ ดูๆแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างออกยากพอสมควรนะครับ เรื่องของกลิ่นนะครับ กลิ่นจะไม่ฉุนเท่าไหร่นะครับ ก็ผมเองก็ไม่ได้ใช้อะไรปิดจมูกนะครับ ไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นนะครับที่ผมเคยใช้อันนั้นนี่จะกลิ่นฉุนแล้วก็แรงนะครับ ก็ต้องใช้ผ้าปิดจมูกเอาไว้นะครับ อันนี้นี่ก็หายใจปกติครับ ก็ผมลองใช้น้ำยาขัดในส่วนนี้ดูก่อนนะครับแล้วก็ ใช้น้ำล้างออกก่อนนะครับมาดูความใสนะครับ ก็จะดีกว่าก่อนที่จะทำการขัดเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้คราบน้ำเกาะเต็มนะครับแล้วก็จะมัวๆนะครับ ขัดแล้วนะครับแล้วก็ใช้น้ำยาใช้ น้ำล้างออกนะครับก็กระจกค่อนข้างใสนะครับใสกว่าก่อนทำเยอะเลยนะครับ คิดว่าคงจะต้องมีการขัดซ้ำประมาณ 2-3 ครั้งนะครับเนื่องจากว่าคราบน้ำนะครับค่อนข้างเกาะนะครับแล้วก็ฝังแน่นนะครับ ดูแล้วหลังจากที่ขัด ไปแล้วนะครับก็จะมีร่องรอยของคราบ ฝังแน่นติดอยู่พอสมควรนะครับ ก็คิดว่ารอบเดียวคงไม่พอครับ คือต้องมีการขัดซ้ำอีก 2-3 รอบครับ เดี๋ยวผมก็จะขัดทั้งบานเลยนะครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับตามคู่มือนะเขาบอกว่า สำหรับการขจัดคราบน้ำสูตรเข้มข้นนะครับ พวกคราบสบู่คราบหินปูนนะครับคราบสนิมก็ได้นะครับ สามารถที่จะขจัดคราบพวก คราบฝังแน่นได้อย่างง่ายนะครับไม่เปลืองแรงขัดด้วยนะครับ ใช้พวกกับกระจกกั้นอาบน้ำกระจกบ้าน กระจกรถยนต์ก็ได้นะครับ พลาสติกที่ไม่ได้พ่นสีนะครับ หรือว่าทาสีพวกอะคริลิกนะครับแล้วก็วัสดุชุบโครเมียม ข้อควรระวังนะครับก็ ห้ามใช้กับกระเบื้องปูพื้นหินอ่อนแกรนิตยาแนวนะครับแล้วก็วัสดุที่ทาเคลือบสีตัวถังรถนะครับอันนี้ห้ามใช้นะครับแล้วก็ระวังอย่าให้ น้ำยาหยด เปื้อนบนพื้นนะครับหรือว่าพื้นกระเบื้องโดยเด็ดขาดนะครับหากน้ำยาหยดลงบนพื้นนี่ก็ให้รีบล้างออกด้วยน้ำเปล่าทันทีนะครับเพราะอาจทำให้พื้นนะครับเกิดการสี เป็นด่างได้นะครับ ก็การ ขัดนะครับก็ควรจะสวมถุงมือยางทุกครั้งนะครับขณะใช้งานนะครับเพื่อป้องกันนะครับเพราะเป็นสูตรน้ำยาที่เข้มข้นนะครับ มันจะกัดมือได้นะครับ แล้วก็เมื่อขัดคราบเสร็จแล้วนะครับให้ล้างน้ำออกทันทีนะครับตามคู่มือเขาบอกไว้นะครับ ห้ามทิ้งไว้เกิน2นาทีนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับสำหรับการใช้น้ำยานะครับขจัดคราบ บนกระจกที่ฝังแน่นแบบนี้ครับของ Molxy นะครับผลิตภัณฑ์ขจัดคราบนะครับสรุปแล้วนะครับก็พอใจนะครับ นะ10 คะแนนให้ประมาณ8เท่ากันนะครับนะเดี๋ยวก็ สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขัดซ้ำนะครับเราจะมาดูว่ามันจะคราบนะครับมันจะออก ทั้งหมดเลยหรือเปล่านะครับก็ใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะ ดูตามเว็บไซต์นะครับ search หานะครับผลิตภัณฑ์ชื่อตัวนี้เลยนะครับ ก็ผมเองนะครับไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับหรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ตัวนี้แต่ใดทั้งสิ้นนะครับก็ใช้ดีแล้วบอกต่อนะครับเห็นว่า น่าสนใจนะครับก็เลยนำ มาลองใช้ดูนะครับก็นี่แล้วนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับช่อง Maxtime Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ